สวัสดีค่ะ พบกับ Kung Story อีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ กุ้งก็จะมารีวิวของเล่นค่ะ ซึ่งของเล่นชิ้นนี้นะคะ จะบอกว่าถูกใจแอบถูกใจกุ้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเออใครที่เป็นคอหวยคอลอตเตอรี่นะคะ ต้องห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ของเล่นชิ้นนี้เนี่ยใครจะเอาไปเล่นเป็นบิงโกก็ได้ หรือใครที่ชอบซื้อหวยลอตเตอรี่นะคะงวดวันที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกแล้วเออฉันจะซื้อเลขอะไร ฉันไม่มีเลข ฉันแบบจะไม่รู้จะซื้อเลขแต่แต่ว่าอยากซื้อนะคะ อยากวัดดวงในทุกๆงวดฉะนั้นแล้วเนี่ย ช้อยนี้นะคะ ตัวเลือกนี้นะคะ ห้ามพลาดค่ะว่าของสิ่งนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าของตัวนี้นะคะคืออะไรนะคะ นั่นก็คือนี่เลยบิงโกนั่นเองนะคะ เป็นลูกบอลบิงโกนะคะ ซึ่งหน้ากล่องเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นบิงโกแบบนี้นี่แหละ กุ้งเห็นใน TikTok นะคะ กุ้งก็เลยเอามารีวิวค่ะทุกคน ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ อยากซื้อหวยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรนะคะ สามารถที่จะซื้อของเล่นแบบนี้นะคะ เอาไปหมุนนะ ให้ตัวเลขมันหล่นลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ซื้อเป็นตัวเลขได้นะ บางคนเอาไปเล่นเป็นบิงโกได้ แต่สำหรับกุ้งนี่คือคอหวยค่ะทุกคน คอลอตเตอรี่นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ในแต่ละงวดเนี่ยค่ะ กุ้งไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรนะคะ เลขดังไปหมด เลขเอ่อเยอะไปหมดเลยเนี่ย ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ตัวเลือกตัวนี้ค่ะ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่อยากที่จะซื้อหวยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรนั่นเองนะคะ โอเค อย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ กุ้งซื้อใน Shopee นะคะ ทุกคน ในราคาไม่กี่บาทนะ เดี๋ยวกุ้งแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ แล้วก็ลองไปตามตามกันดูนะคะ แกะออกมาชิบข้างในกล่องเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะออกมาทีละชิ้น คือของเล่นตัวนี้เนี่ย คือจริงๆแล้วอ่ะ เขาเอาไว้ให้เล่นเป็นบิงโกนะคะ แล้วก็เขาจะมีแผ่นบิงโกมาให้แบบนี้เนาะ แผ่นบิงโกมาให้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถทำเป็นเล่นเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากจะซื้อมาเอาไว้สำหรับเล่นหวย <laughs> เล่นลอตเตอรี่นะคะ ตรงนี้ก็เอาไว้นี่เลยค่ะ บิงโกนะคะ หลักๆคือบิงโก แต่ว่ากุ้งอ่ะเอามา adapt นะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นนี่เลย ลูกบอลนำพาโชคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากุ้งจะเอามา adapt เล่นยังไงนะคะ นี่นะคะในกล่องเขาก็จะมีเป็นแผ่นบิงโกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นเหรียญแบบนี้นะคะ เอาไว้วางนะคะ ตอนที่เราเล่นบิงโกเวลาตัวเลขออกมานะคะ แล้วก็นำนำเหรียญตรงนี้เนี่ยไปวางตามตัวเลขนะคะ ที่มันเป็นเลขหมุนออกมาเนาะ แล้วก็ตัวต่อมาค่ะ เป็นตัวลูกบอลนะคะ ลูกบอลเขาก็จะอัดมาอยู่ในถุงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกัน เขาก็จะทำลูกบอลนะคะ อยู่ในแบบนี้เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยข้างในนะคะ ตัวเลขก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งชุดบิงโกตัวนี้นะคะ มีตัวเลขทั้งหมดนะคะ เก้าสิบ เลขด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครบไหมนะ หนึ่งถึงสิบห้านะคะ สิบหกถึงสามสิบ สามเอ็ดถึงสี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบหกถึงหกสิบนะคะ แล้วก็ หกสิบนะคะ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้าค่ะ แล้วก็ เจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบนะคะ ก็คือตัวเลขนะคะ ครบตามนี้นะจ๊ะ เก้าสิบ เลขนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะ ว่ามันจะประกอบยังไง ตัวนี้เป็นฐานนะคะ เป็นฐานหลุมเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นลูกบอลนะคะ ซึ่งกุ้งก็จะประกอบอย่างไรดี นี่นะสิ อืมด้านนี้นะคะ เขาจะมีรูนะคะ แล้วก็นี่เลยเป็นขาหมุนนะคะ เราก็จะเสียบลงไปแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะรอใส่ลูกบอลไปก่อนนะคะ ทุกคน ลูกบอลนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดลูกบอลนะคะ ทีละลูกนะคะ เพื่อที่จะเอามาใส่ลงในตัวนี้นะคะ มันก็สามารถหักแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน สำหรับรอบนี้นะคะ กุ้งก็จะใส่นะคะ หมายเลขแค่เลขหนึ่งนะคะ ถึงเลขสิบนะคะ เลขสิบนี้ก็เปรียบได้ อ่า เป็นเลขศูนย์นะคะ เพราะว่าในลูกบอลของเราไม่มีเลขศูนย์เนาะ ฉะนั้นเนี่ยกุ้งจะใช้เลขสิบนะคะ เป็น อ่า เลขศูนย์นั่นเองนะคะ อ้าว ทุกคนหักไปแล้ว <laughs> แกะลูกสุดท้ายไม่ออก ไอ้ยะ เรียบร้อยค่ะ นี่เลย เลขหนึ่งของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะนำเลขหนึ่งนะคะ ถึงเลขสิบนะคะ ใส่เข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราดูเลขกันก่อนเนาะ เลขหนึ่งค่ะ เลขสองค่ะ เลขสองค่ะ เลขสี่ค่ะ เลขห้าค่ะ เลขหกดีไหมเลขหกค่ะ เลขเจ็ดนะคะ เลขแปดค่ะ เลขเก้า แล้วก็เลขสิบนะคะซึ่งเป็นเลขศูนย์นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีขาตั้งอยู่นะคะ เราก็ใส่ขาตั้ง ติดตั้งไปเลย โอ้ อึ๊บ เรียบร้อยทุกคน อันนี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ ตรงนี้มันคือ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นตัวรางต่อลูกบอลออกหรือเปล่า แป๊บหนึ่งทุกคนงง อันนี้นะคะ เขาให้เอาไว้ด้านหลังแบบนี้เนาะ โอเคค่ะ เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองหมุนกันดูนะคะว่า <laughs> จะเล่นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราตัวเลขในตัวเลขลูกบอลนะคะ ในนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็เลขสิบนะคะ เลขสิบให้เปรียบเสมือนเป็นเลขศูนย์นะคะ เพราะว่าในตัวลูกบอลที่เขาให้มานะคะ ไม่มีเลขศูนย์เนาะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนดูนะคะ แล้วก็ลองอ่าลองว่างวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ หวยนะคะ เลขท้ายสองตัวนะคะ จะเป็นเลขอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนดูนะคะ โอเค เราก็ให้ลูกบอลมัน อ่า คละเคล้านะคะ แล้วเราก็หมุนแล้วก็เทออกมาเลย ได้ยังเอ่ย อ่า ได้มาแล้วหนึ่งลูก นี่เลยค่ะ เลขหนึ่งค่ะ เลขท้ายรางวัลเลขท้ายสองตัว ตัวแรกของเราออกมาแล้วนะคะ เป็นเลขหนึ่งนะคะ เราก็จำเอาไว้เนาะว่าเลขหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปคืนนะคะ อ่า คลุกเคล้าใหม่ คลุกเคล้าเสร็จนะคะ เราก็จะทำการหมุนอีก เป็นเลขจึง เป็นเลขหกนะคะ เลขหกนะคะ ถ้างั้นแล้วเนี่ยงวดเลขท้ายสองตัวของเราประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เลขที่ออกนะคะ หนึ่งหก นะคะ ทุกคน <laughs> เราก็ใส่กลับเข้าไปคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองลุ้นนะคะ ลุ้นรางวัลเลขรางวัลที่หนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนเป็นอ่าแค่สามตัวท้ายนะคะ สามตัวท้ายของรางวัลเลขที่หนึ่งดูนะคะ ว่าอ่าจะออกเป็นอ่าเลขอะไรนะคะ คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ทำการ โกยขึ้นมาเลยจ้า ไม่ติด อ่ะโกยอีก อ่ะติดแล้ว ปึ้ง เลขสิบนะคะ ให้เปรียบเสมือนเป็นเลขศูนย์นะคะ ตัวแรกออกมาแล้วเป็นเลขศูนย์นะคะ โอเค ใส่กลับเข้าไปคืน เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้า เคล้าเสร็จแล้วเราก็หมุนขึ้นมาเป็น เมื่อกี้ออกเป็นเลขศูนย์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเลข สองค่ะ เลขสองนะคะ อ่า ใส่กลับเข้าไปคืนค่ะ ปึ๊บ หมุนออกมาเป็น เลขห้าค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเลขรางวัลนะคะ เลขท้าย สามตัวนะคะ รางวัลที่หนึ่งก็จะกลายเป็นเลขศูนย์ สอง ห้านั่นเองนะคะ กับเลขรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ก็จะเป็นเลขหนึ่งหกนะคะ โอเคค่ะ วันนี้กุ้งก็จะมารีวิวของเล่นสนุกๆนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนนะคะ จากน้องอ่าลูกบอลตัวนี้นะคะ ให้เอาไว้ไปเล่นในการแบบเสี่ยงโชคเนาะ สำหรับใครที่แบบอยากซื้อลอตเตอรี่ทุกงวดเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรดี เลขนู่นเลขนี่ก็โอเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เสี่ยงดวงจากดวงตัวเองเลยค่ะทุกคน หมุนเอง เสี่ยงเองจากดวงของตัวเองนะคะ ได้เลขไหนแล้วก็เอาไปซื้อเลขนั้นนะคะ ใครจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่นะคะ จากลูกบอลที่เขาให้มาก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบตามกุ้งก็ได้นะคะ ก็เอาไปลองเล่นกันดูนะคะ สามารถหาซื้อได้ใน Shopee เนาะ เดี๋ยวกุ้งจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้กุ้งขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย